วันนี้เจินมาสรรหากินร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรเปิดมานานกว่า 50 ปีแล้ว อ๋อร้อน อันนี้หมูแดงป้าคะ ดี ฮัลโหลทุกคน วันนี้เจินมาสรรหากินในย่านที่แบบว่ามีของกินเยอะมากของอร่อยเยอะมาก ตอนนี้อยู่แถว โรงเรียนราชบพิตรค่ะ ข้างหลังนี้ก็เป็นตลาด ตรงนี้เป็นซอยราชบพิตร2แต่ว่าเป้าหมายของเราในวันนี้ที่จะมุ่งหน้าไปตามหากันนี่ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรร้านนี้เขาบอกว่าเป็นตำนานก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เลยนะ เปิดมานานกว่า 50 ปีแล้ว ทีเด็ดของเขามีหลายอย่างมาก แต่สิ่งที่เราต้องทำให้ได้ก่อนคือ หาร้านให้เจอ <laughs> จะบอกว่าแถวนี้เนี่ย ไม่มีภาพแผนที่อยู่ในหัวเลย ไปดูแล้วกันนะว่าร้านลับร้านนี้มันจะอยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปตามหากันเรื่อยๆ ไปค่ะ เราเริ่มต้นที่ ราชบพิตร2เดี๋ยวแอบถามคุณป้า ขอโทษนะคะ หนูรบกวนถามได้ไหมคะ หนูจะไปร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อะค่ะ
ก็ต้องเลาะไปนี่แล้วก็เลาะคลองเลี้ยวงี้นะคะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรงเข้าไปเรื่อยๆ
ตรงไปแล้วก็เลี้ยวสะพานเลยขึ้นสะพานเลยแล้วเลี้ยวตรงพระพรหม
ตรง ขึ้นสะพานเลี้ยวขวาตรงพระพรหมแล้วถึงเลยเหรอคะ
จ้ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
นี
ไก่ท่อดไปเท่าไรก็หมดทุกทีเลย
แต่ว่าตอนนี้ไก่ทอดน่ากินมาก <laughs> เราแวะก่อนได้ไหม <laughs> เราแวะก่อนได้ไหมตรงนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ตรงเข้าไป ข้ามสะพาน ถึงพระพรหมเลี้ยวขวา ในซอยเล็กๆแบบนี้มันจะแบบมีสะพานยังไงนะ งงอยู่ แต่ว่าก็มีร้านของกินไปตลอดซอยเลยเหมือนกันนะคะ น่ากิน น่ากินทุกร้านเลย หิวแหละ เราแวะได้ไหม mission นี้เราแวะได้ <laughs> ฉันเลิ่กลั่กมาก ตอนนี้ฉันเลิ่กลั่กมากระหว่างทางเอาฉันเจอสะพานแล้ว นี่ทุกคนอ๋อสะพานใหญ่จริงๆ เป็นสะพานเลย มีคลองเล็กๆด้วยไม่รู้คลองอะไรนี่ ข้ามสะพานข้ามสะพานเลย อันนี้ก็พระพรหมโอเค คือจุดสังเกตอะเจอพระพรหมเลี้ยวขวา แล้วเขาก็บอกว่าให้ตรงไปอีกนิดเดียวแป๊บเดียวก็ถึง เอ๊ะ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 เหมือนจะใช่ ใช่ปะ เข้าไปดูซิ โทษนะคะ ใช่ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านป้าเพียรปะคะ เฮ้ย ถึงแล้วทุกคน ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยเจินน่ะคุ้นเคยมากมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าเป็นเมนูโปรดของมาม่าคือมาม่าจะพูดเสมอว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ที่อร่อยต้องหอมกระทะแต่ว่าที่นี่ก็คือแบบ เฮ้ยเขาใช้กระทะทองเหลืองใช้เตาถ่าน แอบถามป้าเพียรค่ะขายมาตั้งแต่สมัยคุณป้าของ
แฟน
ป้าแฟนป้าเพียรอีกทีนึงโอ้โหขอชาร์จเขาไม่ได้สูตรมาจากไหนยังไงอะคะ
ใช่ เขาเป็นคนฮ่องกงแต่เขาไม่ได้ยังไงเราไม่รู้
แล้วป้าเพียรก็เห็นเขาทำเมนูเนี้ย
ใช่มันตอนก่อนมันจะเป็นบะหมี่เกี๊ยวก๋วยเตี๋ยวคั่วมีหลายอย่างตอนนี้ป้าก็ ถอยมาลงมาเป็นคั่วหมดเลย
แต่ว่าหนูอะหาข้อมูลมาป้าเพียรเขาบอกว่านอกจากความอร่อยเลิศของคั่วไก่ป้าเพียรแบบ standard ทั่วไปจะใส่เนื้อไก่ของป้าเพียรมีอย่างอื่นที่อร่อยเลิศ
นี่ไงคะอร่อยเลิศ
นี่ มันเป็นกากหมูคือ ดูออกเลยว่าเจียวเองแน่นอน เจียวมันหมูเพื่อมาใช้ผัดก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เหลือเป็นกากหมูวันนี้มาใส่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเลิศ ได้ยินปะ
พอที่กินอยากบอก
<laughs> ร้อนๆเลยอ่ะ
หอมแม่อร่อยมาก
สูตรหมูแดงนี่ก็คือเป็นสูตรฮ่องกงเลยปะคะ
ใช่
ใช่ไหมจากแฟนของคุณป้าอีกทีนึงเนาะ
ใช่ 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 แต่ป้าต้องรักจำนะเขาไม่สอน
โอ้โห
นี่ยังไม่สวยนี่ยังไม่สวย
หมูแดง แต่ว่ามันดูน่ากินมากเลยค่ะงั้นเดี๋ยวหนูไปนั่งรอนะคะจะได้ไม่กวนด้วย
Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time, and I came to groove. The whole band's here, and we came to move. Got a fresh haircut and two new
ค่ะโอ้ ตอนนี้ในตาฉันมีแต่กากหมู
ทำธรรมดาทั้งหมดเลย
ทุกคนอันนี้น่าจะเป็นคั่วไก่ พิเศษ
จะไทยไหม
ทุกอย่างคือไก่ปลาหมึกหมูแดงกากหมูใส่ทุกอย่างเลยนี่โอ้ทุกคน เส้นก็คือ ต้องเป็นแบบนี้เกรียมๆ อันดับแรกมันต้องไปที่เส้น ร้อน หอมกระทะ หอมพริกไทย อร่อยมากปกติเป็นคนไม่ปรุงก็คือไม่ต้องปรุงอ่ะได้เลยอันนี้หมูแดงป้าเขา บางร้านเขาจะใส่เป็นซอสพริกหรือว่า ถ้ากินแบบคุณแม่ดิฉันเขาจะกินกับพริกน้ำส้ม
มันแดงเลยนะ
อร่อย คิดถึงแม่เลย คือถ้าไปกินร้านอื่นนะคะ เขาจะใส่ปลาท่องโกะที่มันเป็นปลาท่องโกะอันเล็กๆกรอบๆใช่ป่ะ ที่มันอยู่ในเต้าหวยอ่ะ แล้วมันก็จะกินกรอบๆหมายถึงว่ามันจะมี texture ทั้งความแบบหอมเส้น มีทั้งความกรุบกรอบของปลาท่องโกะอะไรอย่างเงี้ย แต่ร้านเนี้ยแทนที่จะเป็นปลาท่องโกะอ่ะ มันคือกากหมู หมึกกรอบมาก หมึกกรอบคือกรอบมาก และนี่คือ <laughs> มันล้นอ่ะ คั่วไก่แห้งไม่แห้งจริงเนี่ย เวลามันอยู่ในชามจะเห็นได้เลย ถ้ามันไม่แห้งนะ มันจะแฉะเลย แต่ว่าอันนี้คือพอมาอยู่ในชามอ่ะ มันยังแห้งอยู่เห็นปะ แสดงว่าเขาผัดแห้งจริง
เขาผัดหลายรอบผมเห็นอะ
ๆ ถุย โอเค ทุกคนคะ ผลงานในวันนี้ <laughs> อิ่มมาก ก็คือจะบอกว่า วันนี้สรรหากิน คือทางก็ไม่ยากหาซอยราชบพิตร2ให้เจอหลังจากนั้นก็คือมาตามที่เราบอกไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งร้านสำหรับคนที่ชอบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ขอให้สรรหามากินที่ร้านนี้ ร้านมีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรที่ความจริงแล้วสะกดด้วยนอหนูไม่ใช่รอเรือ ไปถามเจ้าตัวดีกว่า คุณป้าฝากร้านอีกนิดนึงค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ป้าเพียรสะกดถูกต้องต้องเป็นไงคะ
ปลาเพียน
อ๋อปลาเพียน อ๋อ
แต่คนเรียกป้าเพียร
อ๋อ นี่คือความจริงของเรื่องราวทั้งหมด
ความจริง
ก็เลยสะกดด้วยนอหนู
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าทุกคนมาเดินตามหาในตลาดนี้จะเจอป้ายป้าเพียร ที่สะกดด้วยรอเรือ แต่จริงๆแล้วชื่อปลาเพียนที่สะกดด้วยนอหนู แต่พอมาเจอป้ายป้าเพียรที่สะกดด้วยรอเรือพอแล้วไหม
อ๋อ นี่คือรอห้าม
รอห้ามปะโท
อ๋อ พอแล้ว
อ๋อ กูหยุดไปแล้ว จะบอกทุกคนว่าคุณป้าขายดีมากออเดอร์แบบทั้งรับโทรศัพท์ทั้งมาที่หน้าร้านแบบไม่หยุดเลย แต่ว่าควรค่าการมาสรรหากินสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ คือมีทุกเส้นบะหมี่เส้นเล็ก เส้นหมี่เส้นใหญ่ แต่ถ้าเกิดว่าให้จะแนะนำนะสำหรับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เส้นใหญ่เท่านั้นมันเลิศคุณป้าขางั้นหนูลานะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ได้ดีได้ดี ตอนนี้ด้วยความที่คุณป้างานเยอะมากแป๊บนึงนะ
บะหมี่คั่วไก่เอาธรรมดาหรือพิเศษครับ ธรรมดากี่ห่อครับ3 ห่อได้ครับขอบคุณครับ เจ๊บะหมี่คั่วไก่ธรรมดา 3 ห่อครับ
นี่คือ เดี๋ยวนี่คือทำอะไร
ไปเลยรับออเดอร์ของป้าเพียร
อ๋อพอดีป้ากำลังยุ่ง
กำลังยุ่งอยู่ก็เลยแบบว่าให้รับออเดอร์ให้หน่อย
เราจะรู้ได้ไงเขาโอนตังมาให้เปล่าอะ
อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาจะโอนมาบัญชีเขาบอกเมื่อกี้
ไม่เดี๋ยว
เราก็เลยบอกเลขบัญชีเราไป
เป็นบอกบัญชีผม อะไรครับเนี่ย